สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Complete TV นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเราก็พบกับรีวิวสินค้าอีกเช่นเดิมครับ วันนี้ผมมาพร้อมกับ Motherboard นะครับ แบรนด์ Super Micro ครับ ซึ่งแบรนด์นี้นะครับเป็นแบรนด์จากอเมริกานะครับ หลายๆ คนคงคุ้นเคยอยู่แล้วนะครับ ในรูปแบบของงาน Workstation หรือว่าการทำงานต่างๆครับ แต่ว่าวันนี้บอร์ดที่ผมได้มาเป็นบอร์ดรูปแบบของ Gaming แต่แบรนด์ Super Micro นะครับ โดยตัวนี้ครับเป็นชิปเซ็ต Z87 ในชื่อรุ่นว่า C7Z87 OCE นะครับ โดย OCE ก็คือรุ่น Overclock นั่นเอง สำหรับตัวนี้นะครับ Motherboard หลายๆ คนมองว่าเอ้ย Super Micro จะทำ Workstation อย่างเดียว แต่ว่าคราวนี้ครับเขาออกมาในรูปแบบสำหรับนัก Overclock หรือว่า Gaming แล้วนะครับ หมายความว่าตัวนี้รองรับ CPU ในรูปแบบตระกูล Core i นะครับ ไม่สามารถติดตั้ง CPU Xeon ได้นะครับ ทีนี้จุดเด่นของมันนะครับ เดี๋ยวเราไปไล่ดูเรื่อยๆ เรามาดูที่ตัวกล่องกันก่อนดีกว่านะครับในส่วนของไอคอนตรงนี้ครับ จะสังเกตว่าเขาบอกว่ามี 4 preset ด้วยกัน โดย 4 preset จะมีทั้งหมด 4 ปุ่มแน่นอน ปุ่มแรกครับเป็นปุ่ม Home เป็นรูปบ้านนะครับ ซึ่งจะเป็นปุ่ม Clear CMOS แล้วก็ 1 2 3 อีก 3 ปุ่มนี้จะเป็นปุ่ม OC ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปดูรายละเอียดอีกทีในตัวบอร์ดนะครับ ต่อมานะครับตัวนี้นะครับ เขาได้แจ้งว่าเป็นตัว Overclock นะครับ ออกแบบมาเพื่อการ Overclock นั่นเอง รองรับการใช้งาน SATA 3.0 นะครับ ในส่วนของไอคอนเล็กๆ ตรงนี้นะครับก็เป็นเกี่ยวกับฟีเจอร์ว่าเอ้ยเหมาะกับการใช้งานประเภทไหนบ้างนะครับ ก็มีทั้ง Gaming Entertainment การตัดต่อวิดีโอ การ Convert วิดีโอนะครับ รองรับการติดตั้งแรมนะครับ สูงสุดถึง 32 กิกในรูปแบบของ DDR3 และรองรับการใช้งานแบบ Crossfire นะครับ หมายความว่า SMI หมดสิทธิ์นะครับ ในส่วนของด้านหลังนะครับจะเป็นสเปคต่างๆนะครับ ตัวแดงๆ คือเขาให้เห็นชัดเจนเลยนะครับว่ารองรับ Gen 4 ของ Intel Core i นะครับชิปเซ็ต Z87 ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ โอเค ในส่วนของรายละเอียดต่างๆ เดี๋ยวเราไปดูในตัวสินค้าดีกว่านะครับ มาดูว่ารูปแบบของ Motherboard จาก Supermicro ที่เน้นไปทางด้าน Workstation จะมาทำบอร์ด Gaming เป็นยังไงบ้าง ก่อนอื่นครับ bundle ของแถม สาย SATA จำนวน 1 2 3 4 5 6 เส้นนะครับ อยู่นี้ซองละ 1 เส้น Black IO Panel ครับ ติดที่หลังเคสนะครับ คู่มือ การรองรับการติดตั้งต่างๆ ว่าเอ้ยรองรับอะไรบ้างนะครับ รวมไปถึงองค์ประกอบต่างๆ บน Motherboard และ Driver ครับ 1 แผ่น นี่ครับตัวบอร์ด C7Z87 OCE จาก Super Micro ครับผม ต้องบอกก่อนนะครับว่าสำหรับตัว Motherboard ถึงว่า Super Micro จะทำมาในรูปแบบของนัก Overclock หรือว่า Gaming แล้ว แต่ว่าวัสดุต่างๆนะครับ ยังเป็นเกรดของ Workstation อยู่เหมือนเดิมนะครับ ก็คือหมายความว่าได้รับมาตรฐานหรือว่ามีความทนทานแน่นอนในการใช้งานนะครับ โอเคครับ นี่ครับหน้าตาของบอร์ด จะสังเกตว่าจะดูเรียบๆหน่อยนะครับ เนื่องจากว่าทาง Super Micro ก็คงไม่ได้เน้นในเรื่องของดีไซน์อะไรมากมายนะครับ เน้นในเรื่องของการใช้งานจริง ความเสถียรของการใช้งานนะครับ ซิงค์ระบายความร้อนภาคจ่ายไฟจะเล็กๆนะครับ 6 เฟสตรงนี้ บอร์ดปกติ Super Micro ในรูปแบบของ Workstation ที่เราเคยรีวิวจะสังเกตว่าจะเห็นเป็นสีเขียวซะส่วนใหญ่ แต่อันนี้จะออก เรียกว่าน้ำเงินอมเขียวนิดๆ Socket CPU ครับตรงนี้ 1150 ครับ รองรับ Core i เท่านั้นนะครับ ไม่สามารถติดตั้ง Xeon ได้นะครับ ในส่วนของสล็อตแรมครับ 4 สล็อต สามารถจุได้สูงสุด 32 GB ความเร็วที่เขาระบุไว้ตามสเปคนะครับ ว่าสามารถ OC ได้สูงสุดถึงบัส 3,000 ก็ถือว่าสูงทีเดียว พอร์ตเชื่อมต่อไฟเลี้ยงนะครับ ตรงนี้พอร์ตเชื่อมต่อไฟเลี้ยง CPU ก็ใช้จำนวน 8 pin 1 หัว และ 24 pin 1 หัวสำหรับเลี้ยงบอร์ดครับ ในส่วนของปุ่มตรงนี้ครับ ปุ่ม power button นะครับสำหรับใครที่ติดแบบ base test นะครับ ก็สามารถกดเปิดปิดตรงนี้ได้ ขยับมาด้านล่างครับ นี่ sink chipset Z87 จิ๋วหลิวนะครับ ก็เพียงพอแล้วในการระบายความร้อนนะครับ แล้วก็ในส่วนของสล็อต PCI นะครับ จะมีด้วยกัน 6 สล็อต ก็จะแบ่งเป็น PCIe 3.0 จำนวน 3 สล็อตนะครับ วิ่งที่ความเร็ว 16x ถ้าเกิดเชื่อมต่อแบบ GPU เดียวนะครับ แต่ถ้าเกิดเชื่อมต่อ Multi GPU ก็ลดหลั่นกันไปนะครับ 8x 4x นะครับ ตามสเปค แล้วก็ในส่วนของอีก 3 สล็อตนะครับ ก็จะเป็น PCIe 2.0 4x นะครับจำนวน 3 สล็อต ก็สล็อตก็มีให้เลือกไม่เยอะนะฮะ แต่ก็เหมาะกับการใช้งานในปัจจุบันนะครับ LED debug code นะครับ แจ้งเตือนเวลาเกิดมี error ต่างๆนะครับ ก็สามารถเช็คเลขจากตรงนี้ได้ ที่สำคัญครับ นี่คือไฮไลท์ครับ จะสังเกตว่ามี 4 ปุ่มอย่างที่บอกนะครับ ปุ่มแรกปุ่ม Home ที่เป็นปุ่มบ้านนะครับ เป็นปุ่มเหมือนปุ่ม Clear CMOS นะครับ คือถ้าเกิดเรากดปุ่มนี้ทุกอย่างจะกลับค่า default นะครับ ต่อไปอันนี้คือ OC1 นะครับ รูปมอเตอร์ไซค์เนี่ยครับสำหรับ OC1 ครับ ความเร็วนะครับที่เขาเซตไว้เป็น default จะอยู่ที่ 4.0 นะครับ จากความเร็วเดิมของ CPU นะครับ แล้วก็ส่วนของ OC2 นะครับ ความเร็วที่เซตไว้เป็น 4.2 นะครับ ซึ่งต้องบอกก่อนครับว่า CPU ที่ผมจะลองมาติดตั้งนะครับ เป็น i7 4770K ซึ่งค่า default ที่เขาเซตของ OC 1 กับ 2 ก็อยู่ที่ CPU ด้วยนะครับว่าเป็น CPU ตัวไหนนะครับ แต่ที่ผมบอกไป 4.0 กับ 4.2 นี่คือ i7 4770K นะครับ ส่วนรูปสุดท้ายนะครับที่เป็นรูปเครื่องบินเจ็ตเป็นจรวดเนี่ย จะเป็น OC แบบ manual คือเราสามารถ ปรับค่าเซตเองได้ ถามว่า 2 ปุ่มแรกเซตเองได้ไหมเซตได้ครับ แต่ว่ามันปรับแค่ตัวคูณนิดหน่อย ไม่สามารถ ปรับความละเอียดในการ OC ได้มากนัก แต่ว่าปุ่มสุดท้ายนะครับ ฟีเจอร์สุดท้ายใน BIOS สามารถปรับค่าต่างๆ ได้ละเอียดมากกว่านะครับ นี่ครับ 4 ปุ่มไฮไลท์ของตัวบอร์ดตัวนี้นะครับ ที่ทาง Supermicro จัดมาให้ในรุ่นนี้ พอร์ต SATA นะครับ มีทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 พอร์ต ถือว่า กำลังดี เรียกว่าเพียงพอแล้วต่อการใช้งานในระดับ gaming นะครับ หรือว่าผู้ใช้งานทั่วไป ในส่วนของพอร์ตด้านหลังครับ ก็จะเป็นพอร์ต การเชื่อมต่อมาตรฐานทั่วไป แต่ที่พิเศษสุดที่เขามีมาให้ก็คือ Thunderbolt ครับ มีมาให้ 1 พอร์ตตรงนี้ นะครับ แล้วก็ USB 2.0 2 พอร์ต HDMI 1 พอร์ต D-Sub 1 พอร์ต DVI 1 พอร์ต USB 3.0 จำนวน 4 พอร์ตนะครับ แบ่งเป็นฝั่งละ 2 ที่สำคัญครับ เป็น Dual Gigabit LAN นะครับ และรูปแบบของ 7.1 Channel สำหรับ Audio โอเค หลังจากเราได้ชมดีไซน์ต่างๆนะครับ จาก Supermicro รุ่นนี้แล้วนะครับ กับ C7Z87 OCE ในรุ่น OC นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปลองติดตั้ง แล้วก็ดูหน้า BIOS นะครับ ผมจะอธิบายในส่วนของปุ่มต่างๆ ที่เราพูดถึงเมื่อกี้ ว่าเวลาเข้าหน้า BIOS สามารถเซตยังไงได้บ้างนะครับ เราไปติดตั้งกันครับ ครับก็ตอนนี้นะครับเราก็ได้ทำการติดตั้งเจ้า Supermicro ครับ C7Z87 OCE นะครับ ก็อย่างที่บอกครับว่าตัวนี้เป็นรุ่น OC นะครับ ก็ผมจะมาดูเรียกว่าปุ่มฟีเจอร์นะครับที่เราได้พูดถึงว่ามันมีอยู่ 3 ปุ่ม OC นะครับ ก็เป็น OC 1 OC 2 และ 3 ตอนนี้เราอยู่หน้า BIOS จะสังเกตว่า BIOS ตัวนี้เป็น BIOS รุ่นเก่านะครับ ไม่ใช่เป็น BIOS แบบ UEFI นะครับ ก็เป็นจอฟ้าแบบนี้แหละ หลายๆท่านก็คงคุ้นเคยกันดี ใช้เมาส์ไม่ได้นะครับ มาดูในส่วนของโหมดต่างๆนะครับ ก็จะเป็นโหมดทั่วไป ที่มีกับตัว Motherboard นะครับในรุ่นอื่นๆ แต่ว่าจะสังเกตว่าฟีเจอร์อาจจะไม่ได้เยอะมากมาย การปรับค่าต่างๆ ก็ มีให้ เท่าที่จำเป็นนะครับ ก็จะมี Advanced Boot Security แล้วก็ Save and Exit นะครับ ในส่วนของ หมวด OC นะครับ จะอยู่ส่วนของ Advanced ตรงนี้ ซึ่งส่วนอื่นๆนะครับ จะเป็นรายละเอียดต่างๆ ผมก็ขอข้ามไปในส่วนของการ Overclock เลยนะครับ เป็น Performance Tuning นะครับ นี่ครับส่วนนี้นะครับก็จะเป็นรายละเอียดเกี่ยวกับการ overclock ซึ่งฟีเจอร์ที่น่าสนใจของตัว Supermicro รุ่นนี้นะครับก็เป็นปุ่ม สำหรับการ OC ครับเพียง 3 ปุ่มง่ายๆ ฟีเจอร์ล่างสุดเลย นี่ครับจะสังเกตว่า OC 1 2 3 อย่างที่บอกครับตอนต้น OC 1 นะครับการปรับค่าต่างๆ จะไม่ได้เยอะมากนะครับเป็นการปรับเพิ่มไฟลดไฟแล้วก็ส่วนของ Core CPU นะครับทั้ง 4 Core นะครับ เป็นตัวคูณนะครับ เช่นเดียวกับ OC 2เราย้อน OC 1 อีกแป๊บหนึ่งนะครับ ก็สำหรับโหมด OC 1 นะครับความเร็วที่เขาเซตมาเป็น default จะอยู่ที่ 4.0 กิกนะครับนี่ครับ ค่า core 1 2 3 4 ก็เขาเซตมาแบบ ไล่ step ลงไปนะครับ ส่วน OC 2 นะครับ ก็ ความเร็วอยู่ที่ 4.2 ที่เขาเซตมานะครับซึ่งตรงนี้ถามว่าปรับได้ไหมมันปรับได้ครับบวกลบได้นะครับค่าไฟคอต่างๆนะครับแต่ว่าจริงๆก็ถ้าเกิดจะปรับจริงๆนะครับไปปรับที่โหมด OC 3 ดีกว่านะครับเพราะว่าโหมดนี้มันเซตอะไรได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับมาดูส่วนของ OC 3 นะครับ ปุ่มนี้ก็จะเป็นปุ่มถ้าเกิดเป็นไอคอนบนตัวปุ่มก็จะเป็นรูปจรวดนะครับเครื่องบินเจ็ตนั่นเอง นี่ครับก็จะมีฟีเจอร์ มีโหมดให้ปรับมากขึ้นนะครับละเอียดขึ้น นี่ครับ ไฟ core clock นะครับสามารถปรับได้นะครับเลือกให้เป็น manual memory นะครับ ค่าไฟก็เซตได้หมด แต่คือหลายๆคนที่ชินกับ motherboard ในรูปแบบของ gaming เลยที่แบบโอ้ยสำหรับ OC จ๋าเลยนะครับก็อาจจะมองว่ามันก็อาจจะน้อยกว่านะครับแต่ว่าสำหรับ Super Micro นะครับเท่านี้ก็เพียงพอแล้วเพราะว่า เขาเน้นเรื่องของการใช้งานเสถียรนะครับ ค่าที่เขาเซตมาในระดับ พื้นฐานนะครับที่ OC ปุ่มที่2นะครับปุ่มที่เป็นรูป Formula นะครับความเร็ว 4.2 ก็ถือว่าแรงแล้วนะครับสำหรับ i7 4770K นะครับ แต่สำหรับใครที่แบบว่าไม่พอใจ ก็มาเซตตรงนี้เพิ่มได้อาจจะเป็น 4.5 4.6 ก็ ต้องเค้นเอานะครับว่าใครสามารถทำได้แค่ไหนนะครับ โอเคทีนี้เรามาเข้าตัว Windows เพื่อมาลองดูปุ่ม นะครับเดี๋ยวผมจะลองกดดูว่าการทำงานของปุ่มมันยังไงสักนิดนึงนะครับ ครับก็หลังจากบูต Windows มาแล้วนะครับก็หน้า Windows ปกติทีนี้ผมจะมาลองกดเจ้าปุ่มนี้นะครับเป็นปุ่ม OC นี่ครับ3ปุ่มที่บอกปุ่ม Home นะครับ ที่เป็นรูปบ้านก็จะเป็นปุ่ม Clear CMOS นะครับปุ่มแรกนะครับ OC 1 ก็คือมอเตอร์ไซค์ OC 2 ก็คือ รูป Formula 1 นะครับ OC 3 คือเครื่องบินนะครับเป็นเครื่องบินเจ็ต ผมมาลองกด ปุ่ม OC 2 แล้วกันนะครับ นี่ครับหน้าจอครับ หลังจากที่ผมกดปุ่มที่ 2 ไปนะครับ จะสังเกตว่า overclocking button 2 นะครับ OC2 นั่นเองขึ้นมาตรงนี้แล้วก็เขาจะให้ทำการ reboot ครับ เราก็ทำการ reboot ปกติเท่านั้นนะครับ ความเร็วก็จะเพิ่มขึ้นเป็น 4.2 แล้วนะครับ ใครไม่พอใจอยากได้สัก 4.5 4.6 ก็ไปเค้นเอาเองนะครับ แล้วก็ใช้ปุ่มนี้นะครับในการเซตค่าได้นะครับ ตาม BIOS ที่ผมเปิดให้ดูเมื่อสักครู่นะครับ ครับก็หลังจากได้เห็นฟีเจอร์นะครับ แล้วก็ในส่วนของ BIOS ของ Super Micro แล้วนะครับ ก็ อย่างที่เห็นไปนะครับบอร์ด Super Micro BIOS จะเป็นรูปแบบ BIOS ตัวเก่าไม่ใช่ UEFI นะครับ ก็หลาย ๆ ท่านที่ไม่ได้ซีเรียสอะไรตรงนี้ก็ไม่มีปัญหาครับสำหรับบอร์ดตัวนี้นะครับก็เป็นบอร์ดนะครับหลาย ๆ คนอาจจะคุ้นเคยกับ Super Micro ว่าเฮ้ยเป็นบอร์ดสำหรับการทำงานเท่านั้น แต่ตอนนี้นะครับ Super Micro ได้ออกซีรีส์นี้รุ่นนี้มานะครับ เพื่อสำหรับกลุ่มคนใช้งานทั่วไปแล้วนะครับ ก็สำหรับใครที่สนใจหรือว่าไม่ได้ต้องการดีไซน์อะไรที่แบบว่าหวือหวามากนะครับ เรียบๆนะครับ ใช้ทำงานด้วยเล่นเกมด้วย OC ได้สักนิดหน่อยนะครับ ก็ตัวนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ เพราะว่าทาง Super Micro แน่นอนว่าเกรดของเซิร์ฟเวอร์นะครับ เอามาใช้กับตัวบอร์ดรุ่นนี้ด้วย ไม่ต้องห่วงเรื่องของความเสถียรความทนทานเลยครับ OC ทุกปุ่มนะครับ ทาง Super Micro ได้ทำการเซตค่าไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ มีความเสถียรแน่นอน ใช้งานได้ 24 ชั่วโมง เปิดได้เป็นเดือนนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้เพื่อนๆก็คงได้เห็นกับตัว Super Micro C7Z87 OCE ไปแล้วนะครับ ใครที่สนใจนะครับก็สามารถเข้าไปติดตามข้อมูลเชิงเทคนิคเพิ่มเติมได้ที่ Website ของเรานะครับ www.complete-tv.com รวมไปถึง Facebook FanPage นะครับ ไปกดไลค์กันเยอะๆนะครับ Facebook/completeproduction ครับสำหรับวันนี้ผมและทีมงานขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ